สวัสดีค่ะ พบกับแสบคูณสอง Family เช่นเคยนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่แสบมีเมนูนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของแม่แสบนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้แสบคูณสอง Family ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่แสบจะมานำเสนอเมนูทอดมันกุ้งนะคะ ทอดมันกุ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเราไปชมวัตถุดิบและส่วนผสมนะคะ ที่แม่แสบเตรียมไว้นะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ในการทำทอดมันกุ้งนะคะ ของแม่แสบนะคะ เราจะมาเริ่มจากนี่เลยนะคะ กุ้งนะคะ แม่แสบทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างน้ำหางออกแล้วก็ผ่าหลังเอานำเส้นดำออกนะคะ เพื่อนๆ ก็จะได้กุ้งประมาณนี้นะคะ ตามด้วยเกล็ดขนมปังนะคะ แม่แสบจะใช้เกล็ดขนมปังนะคะ เป็นส่วนผสมนะคะ ในการทำทอดมันกุ้งด้วยนะคะ ตามด้วยนะคะ ผงปรุงรสนะคะ หรือว่ารสดีนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ นี่เลยนะคะ ตามด้วยนะคะ อีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็สำคัญนะคะ อันนี้ก็คือข้าวโพดนะคะ เพื่อนๆ เราจะใช้เป็นส่วนผสมนะคะ ในการทำทอดมันกุ้งนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวแม่แสบจะนำส่วนผสมทุกอย่างนะคะ และนำกุ้งไปปั่นนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะนำกุ้งนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นได้เลยนะคะ ตามด้วยนะคะ รสดีนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เทใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวแม่แสบจะนำกุ้งนะคะ ไปปั่นนะคะ เตรียมเครื่องปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาเลยค่ะ หลังจากที่เราปั่นกุ้งได้ที่แล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะใส่ข้าวโพดนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เราใส่ข้าวโพดลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำไปปั่นอีกรอบนะคะ ตอนนี้นะคะ เนื้อกุ้งที่เราปั่นได้ที่แล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ วิธีการสังเกตนะคะ เนื้อกุ้งจะขาวนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวแม่แสบจะให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ และนี่นะคะ วิธีสังเกตนะคะ อย่างที่แม่แสบบอกนะคะ พอเราปั่นเสร็จแล้วนะคะ กุ้งนะคะ จะเป็นเนื้อสีขาวเนียนแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ เหนียวมากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่แสบจะต้องนำกุ้งที่เราปั่นเสร็จนะคะ ไปเข้าช่องฟรีซไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาทอดนะคะ เดี๋ยวมาติดตามชมขั้นตอนต่อไปได้เลยนะคะ เนื้อเนียนมากเลยนะคะ และนี่นะคะก็เป็นทอดมันนะคะ กุ้งที่แม่แสบปั่นไว้นะคะ เอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ ก็หน้าตาประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาปั้นนะคะ เป็นก้อนนะคะ เพื่อที่จะไปทอดนะคะ และนี่เป็นเกล็ดขนมปังนะคะ เหนียวมากเลยนะคะ ใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้เกล็ดขนมปังนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ใส่จานไว้ก่อน ปั้นก้อนตามขนาดความต้องการเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ นี่นะคะก็จะได้รูปร่างประมาณนี้นะคะ ทอดมันกุ้งนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะนำไปทอดเลยนะคะเพื่อนๆนำทอดมันกุ้งนะคะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ขึ้นฟูน่าทานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ข้อสำคัญนะคะ ทอดมันกุ้งอันนี้แม่แสบไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ความหวานจากข้าวโพดนะคะ ทอดมันกุ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ได้ใส่ส่วนผสมอื่นปนไปเลยนะคะ ใช้เนื้อกุ้งล้วนๆเลยนะคะ เหลืองสวยเลยนะคะ ตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะ ทอดมันกุ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปนำใส่จานได้เลยค่ะ จานของเราก็พร้อมแล้วนะคะ นี่เลยเรียงไปเลยนะคะ สวยงามนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่แสบก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้แสบคูณสอง Family ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ